อ้ายเพิ่นตัดสัมพันธ์จากเฮาแล้วเด้แม่
นั่งลงดีมันก็ดู นี่ เจ้าจะมาซี้ว่าข่อย เงินเมื่อกี้อยู่ไส
ของเสี่ยวของเรา มา ไปหยังวะ
แม่เด้ออ้าย
เอามานี่ เอามา
ห่วยห่วย พวกนี้ไหม
ฮะ
เอาคืนหมู่ตูเด้อ ลงไปอ่ะ
แม่
กูจะไปเที่ยวแพมืออื่นนี่
เจ้าของแพพัชราภรณ์เด้อ อย่ามาให้หมู่ข่อยนำแน่เด้อ อย่าให้ต่อบักนั้นมันซัว
เจ้าไห้นำมันหยังพอ ไห้นำลาวติ ไห้เฮ็ดหยัง
ข่อยมัก
คันมักละบอกผู้ใหญ่บ้านมาจ้างในปีหน้านั่น นั่งอยู่นี่คือกันนะ ผู้ใดลุกก่อน 7 โมงระวังให้ดี
แน่
ให้ลุกก่อน 7 โมงระวังให้ดี ผมสิบ่กล้าเฮ็ดหยังดอก ย้านรถตู้ออกบ่ได้ อ๋อ
แม่
ออกมา
กันยา
กลับบ้านเนาะโตแม่
ก่อนสิกลับแม่ก็กินข้าวก่อนได้บ่สุกัญญา ตั้งแต่มาบ่ทันได้กินข้าวเลยลูก
มันเสียหายกินบ่ล่ะแม่ มันไล่เฮาหนีป่านนี้น่ะนะ
จะได้คืนมาน้องเงิน
แม่ทาลูกหลา ก่อนแม่สิไปแม่ขอกินข้าวก่อนได้บ่
ข้าวหิวข้าว
แม่กับน้องบ่ทันได้กินข้าวเด้ลูก
แม่หยังก็ยาย
แม่หิวข้าว
เจ้าอยากกินข้าว
แม่นแล้วลูกหลา
พวกเจ้าย่างกายมาอย่างบุญบ้านฟังแดงมันก็เอาบุญ แพวัชราภรณ์เพิ่นมีกับข้าวให้กิน
ยังสิบ่ฮู้จักเพิ่น
คือบ่พากันกินแล้วจังมา
เพิ่นก็อยากมากินนำเจ้าหน่อยเด้อ้าย
บ่มีดอก อยากหลายสิ มึงอยากหลายติ พากันอยากหลายติ
เอาก็อยาก จะสีหน้าดูหลาย
ได้ ผมเองก็บ่เป็นคนใจร้ายใจดำขนาดนั้นหรอกยาย อีลัน
ครับ ครับอ้าย
มาดิ
แม่ อดเอาเด้อแม่เด้อ
ว่าไง
อ้าย แม่ แม่คือไห้จังซั่นอ้าย
มึงจะมาถามกู มึงไปเอาข้าวอยู่ในครัวมาให้กูดูดิไป
ข้าวอยู่ในครัวจังใดอ้าย ข้าวอยู่ในครัวก็มันเบิดแล้วนี่
ข้าวอยู่ในครัวมันเบิด
เบิดแล้วครับ
มันสิเบิดไส มันยังมีเศษหมา ที่หมามันกินบ่เบิด มึงไปเอาให้กูไป
อ้าย ผมผิดจังซั่นเบิดหรอกครับอ้าย อันนั้นมันแม่เฮาเนี่ยครับ
หุบปาก มึงเป็นน้องกูบ่ มึงเป็นน้องกูบ่
แม่นอยู่ครับ
ฟัง ถ้ามึงเป็นน้องกู มึงไปเอาข้าวเศษหมามาดูดิ